สวัสดีค่ะพี่วันนี้เดินทางมาจากจังหวัดลำปางอำเภอเกาะคาเนาะเดินทางมาใช้เวลาประมาณ
ครับผม ประมาณชั่วโมงหน่อยๆครับ
ชั่วโมงหน่อยๆเนาะระยะทางประมาณ200กว่ากิโล
ไปกลับครับตอนนี้ครับ
ไปกลับประมาณ200กว่ากิโลเนาะเพื่อมาทำการรักษาภูมิแพ้ต่อเนื่องเนาะหลังจากที่เภสัชเอ็มรักษาให้เป็นระยะเวลาประมาณ2สัปดาห์อะไรบ้างคะพี่ที่ทำให้พี่รู้สึกดีจนจะต้องขับรถกลับมารักษากับเภสัชเอ็มค่ะ
ครับ คืออาการฉุนของจมูกมันเบาบางลงครับคืออาการฉุนน้อยลงแล้วก็เมื่ออาการฉุนจมูกน้อยลงก็ทำให้เรา ไม่จามบ่อยถ้าจมูกเราฉุนบ่อยเราก็จามบ่อยทำให้เรา ลำคอเราก็จะเจ็บแล้วก็จะเสียงเปลี่ยนเวลาเราพูดเวลาเราคุยเสียงเราก็จะหายไปนะครับแต่ถ้าทานยาของน้องแล้วคือว่าอาการฉุนมันดีขึ้นนะครับมันฉุนน้อยลงจากวันละ10นี่ก็เหลือแค่1 2หรือ3ประมาณไม่เกินนี้ครับ คือมันทำให้อาการฉุนหายไปเยอะครับ
อ๋อ
ก็เลยกลับมาหาน้องอีกทีหนึ่งครับครับผม
ค่ะ แล้วหลังจากที่อาการของเราดีขึ้นเนี่ยค่ะพี่สามารถทำงานได้ แบบมีความสุขมากกว่าเดิมไหม
ครับโอเคครับแซมมาสุข มากขึ้นเพราะว่าอาการจามเราน้อยลงแล้วก็มีเวลาทำงานมากขึ้นครับ
อ๋อถูกต้องแล้วค่ะการนอนหลับของพี่ก็ดีขึ้นไหม
ครับผม ก็ปกติครับงานตอนหลังปกติอยู่แล้วครับครับผมแค่มันอาการที่คือมันฉุนจมูกแล้วก็มีน้ำมูกมีเสลดกันเองครับผม
อ๋อ
ครับผม
อ๋อค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมขอบคุณครับผม